อ่าเชิญนะครับนั่งนั่งบนเตียงครับ อ่า
วันนี้นี่จะเป็นการข่มขืน
<laughs> เห็นไหมครับ
เป็นการขืนใจครับ
ดูอาจารย์ธนัทนะครับ ดูหน้าแกเห็นไหมมาเวียดนามแบบประมาณสักสองสามวันนี่ดูหน้าแกดำดำติดสาวเวียดนามเลยเนาะ
เออ
คิดถึงอาจารย์หงไหมครับ
ตูด
อ้าวนี่แสดงว่าไม่คิดถึงเลย พูดความจริงสิครับ
ไม่มีการตอบรับจากสายปลายทางที่ท่านเรียก
รู้กันรู้กันสองคนครับ
รู้ว่าใครครับ
เออ
ตกลงคิดถึงไม่ถึงนี่บอกไม่ได้ใช่ไหมครับเนี่ย
น้องคงกับน้องจูดครับ
<laughs> ตกลงอาจารย์ทัศน์บอกได้ไหมคิดถึงน้องหงไหมครับเอ้ยอาจารย์หงไหมครับนี่ไม่จริงใจไหมครับอาจารย์หงนี่ได้ยินไหมครับ ผมอาจารย์ชยะครับ <laughs> จริงใจไหมครับเนี่ย คิดถึงไหมครับ <laughs> อ้าวดูอาจารย์ธนัทใส่เสื้อสิครับ ไปดูยี่ห้อกันก่อน
วันนี้เจ็บขา
A to Z Sport นะครับซูมลงมาเรื่อยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่นุ่งเกงในนะครับ
วันนี้เจ็บขาไม่มีแรงนะ
อ้าวเป็นไงครับ
ไปท้ายถุงไก่
อ้าวอาจารย์ธนัทไปเที่ยวมาเป็นไงบ้างครับวันนี้
หมดแรงครับวันนี้รอดถ้ำ
โอ้
ชอบทำมองเหรอครับ
ปกติไปแต่ถ้ำเล็กๆครับวันนี้ไปถ้ำใหญ่ครับ
ตื่น ไปถ้ำใหญ่ครับตื่นเต้นดีครับตื่นเต้นตื่นเต้นอาจารย์ชยะไม่เคยรอดถ้ำครับ
ครับ แว่นแตกเลยครับ
เอาเป็นไงครับเล่าไป
มีอาจารย์วิชาญเหยียบแว่นด้วย
เล่าไปครับ เล่าไปครับ
อาจารย์วิชาญเล่าดีกว่า
ไม่เป็นไร
เอาแล้วเป็นไงครับ สภาพรถบนถนนเป็นไงบ้างครับ
หา
สับ
สภาพรถบนถนน
จราจร ขากลับขากลับ
อ๋อไปนู่นเลยเลี้ยว
ขากลับนี่เดินไม่ไหวครับ
เอา
ว่าขาไม่อยู่ไงเราก็เดินไม่ได้ครับ
ทำไมครับขาเป็นอะไรครับ
ขามันกลับ
ฮะ
มัน
Can't change the world
ขาเป็นไงครับ
ขามันกลับ
ขับยังไงครับ
ขามันกลับไงมันกลับ
ขากลับเวนอีเด็กบ้า
ไม่มีอะไรทำนะไม่มีอะไรทำ
เอาแล้วเมื่อกี้เมื่อกี้ไปกินข้าว เป็นข้าวกินข้าวที่ร้านนั้นเป็นไงบ้างครับ
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อยดีครับ อร่อยดี
อะ
อร่อยดีครับ
น้องน้องน้องยุ่มน่ารักไหม
น้องน้องไหนนะ
น้องยุ่มน้องยุ่ม
น้องยุ่มเสื้อดำน้องยุ่ม หรือน้อง
จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้ว
หรือน้องฮอ
ตอนนี้จำจำได้อยู่คนเดียว
ใคร
น้องกุ๊บ
น้องหง กุ๊กหรือหง โอเคครับ เราขอตัดภาพไปที่อาจารย์วิชาญครับ จริงไหมครับจันทยาบอกว่าหิ้วมาวันละหกเจ็ดป๋องเนี่ยที่ห้อง
ก็คือถ้าผมหิ้วมาขนาดนั้นนะกับตากล้องก็จะพูดไม่ไม่ไม่รู้เรื่องแล้วป่านนี้ แต่แต่ตอนนี้ตากล้องยังพูดรู้เรื่องแปลว่ามันไม่ได้ขนาดนั้น
จริงเหรอ
yes
แล้วเมื่อคืนได้ข่าวว่านอนอุดหูทั้งคืนเลยครับ
อ๋อเมื่อคืนมีหกล้อมาหักถอยหลังอยู่ข้างหน้าคืนนี้ก็ถอยหลังไปแล้วไม่
ไหนโชว์สิครับวันนี้กินเบียร์ยี่ห้ออะไรครับ
วันนี้ผมยอมกินไทเกอร์นะ จริงๆไม่กิน
เอ้ยทำไม
เพราะว่าอยากจะเอายี่ห้อบ้านๆไปฝากลูกศิษย์นะครับ
ไหนไหนยี่ห้ออะไรฮะไหนชูชูชูสูงสูงนี่ครับ
ยี่ห้อ Triple Three อะ
โอ้ยยี่ห้อดั้งเดิมที่กินกันตลอดทั้งงานนี้นะครับ
ที่จริงมันเป็นยี่ห้อ Red s i g o n เป็นยี่ห้อที่ใกล้เคียงกันแพงอะถูกกว่านิดนึง
เอาร้านอาหารเมื่อกี้นะครับ
ชื่อร้านอะไรวะ
บาร์บีคิว
ก็มานะไม่ใช่เหรอเออ
การ์เด้น
barbecue barbecue garden do you know
yes I know
เออเข้าไป
น้องยุ่มเป็นไงน้องยุ่ม
ก็เสียงมันก็บอกอยู่แล้วก็มันยุ่งนะ <laughs> แมงมุมหรือเปล่าไม่รู้
เอ๊ะวันนี้ไม่ใส่มะเขือเทศเหรอครับ
อ๋อวันนี้แว่นไม่อยู่ครับใส่มะเขือเทศไม่ได้ครับ
แว่นไปไหนแว่นไปไหน
แว่นแตกแว่นแตกเลยครับ
อ๋อ เออวันนี้ฝนตกก็เลยเอาแว่นไปกันฝน พอดีเขาบอกว่าเอ่อร่มมันกันแดดได้กันฝนได้ ผมก็เลยเอาแว่นไปกันฝนมาปรากฏว่ามันกันไม่ได้อะ
เออ แล้วทีพี่เดี่ยวไม่เห็นกันอะไรได้เลย
นี่นี่นี่ไปพาดพิงคนมีครอบครัวไม่ดีนะครับ สร้างความร้านเฉานะครับ
น้อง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  น้องลุงก็ได้อะ
อ้าวเขาก็มีครอบครัวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
ฮะ
เหรอ ไม่รู้ I don't know because she didn't tell me I don't know
ชอบคนเอาใจว่าเถอะ
เหรอ
เอาแต่ใจ โอเคครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน เออ
ใครอยากเจอกับมึง
สภาพห้องอาจารย์เป็นไงบ้างครับสภาพห้อง
อ่าอาจารย์ธนัทเป็นไงบ้าง สภาพห้อง ราคาเท่าไหร่นะอาจารย์วิจารณ์
สภาพห้องบ้านเรานี่น่าจะประมาณสี่ร้อยห้าร้อยได้นะครับ แต่ที่นี่ประมาณพันหนึ่งนะครับ
สามสิบ
สามสิบดอลลาร์นะครับ
แต่ม่านสวยนะม่าน
แต่มันสามเตียงนะครับ
หนึ่งไอ้นั่นเป็น twin เทปเอ่อ twin bed single bed
ใช่ไหม
โอ้ แต่ผ้าม่านสวยมากผ้าม่านสวยสวย
แล้วเหรอ
สวยมาก ดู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 มารยาทจันทนัท
ต้องอย่างนี้ไงกู
<laughs> ดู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 ครับมาถึงกางเกงนี่ตั้งได้เลยไหมเนี่ยเหมือนเหมือน
อ๋อปกติเอาเอากรีดยางครับ
ดูสภาพดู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 สภาพ โอ้นี่มีทีวีด้วยครับ ช่อง HBO ชัดแจ๋วเลย โคตร
นี่เอาจะเอาประกาศมาเลี้ยงนั่นแหละ
นะ
เห็นไหมลูกน้ำเต็มหมดเลย
<laughs> อยากรู้ไหมครับ เวลาเท่าไหร่แล้วนี่นี่ดูดูอ่าป้าบเวลาตรงกับประเทศไทยเลยครับ โอเค วันนี้แค่นี้นะนะนะ
ครับหมดแรงแล้วครับ
คิดถึงคิดคิดถึงน้องหงไหมอ่ะ
เอ่อความคิดถึงมันก็ส่งไปตามสาย
สายสะดือ
โทรศัพท์ GSM แล้วนะครับ เดี๋ยวก็ก็ก็ไม่โทรเหรอ
เอ้าเออ เมื่อคืนโทรแล้ววันนี้ยังไม่โทรเลย
เออไม่ใช่ชี่ไม่ใช่ชี่ <laughs> ไม่ใช่ชื่อ เดี๋ยวก็ถูกเอ่อขอรอ ขาดสอบขาดเรียนขาดอะไรก็แล้วแต่เอาขาดรักฐานอากาศนะครับวันนี้นะครับมามุกซิตี้นะ
ขาดรัก
อะไรเรา
ได้เลยครับ
อะไรฟาร์มุกซิตี้
มามุกยุคซิตี้นะ
อ๋อยุคซิตี้
ฐานอากาศขาดรัก
ว่าไงอาจารย์ธนัทตกลงคิดถึงอาจารย์หงหรือเปล่า
อ่ะไม่
มอง
ไม่คิดถึงแล้วจะคิดถึงใครล่ะพี่
เอ๊ะดูมีเหลือบ มีเหลือบแม่งมีเหลือบ <laughs> มีเหลือบ
อาจารย์อาจารย์พูดถูกใจมากเลยครับ
เอา
อ๋อผมผมแค่พูดแทนนะ ผมไม่ได้คิดแทนนะ อย่างที่ไกด์วันนี้บอกว่าอะไรอ่ะเอ่อผมรู้จักคุณนะครับ มันแปลกผมรู้จักคุณแต่เมื่อไหร่ที่คุณหายไปจากทัวร์เราเราจะไม่รู้จักคุณทันที แต่มันต่างกับทัวร์อื่นนะครับ ผมรู้จักคุณแล้วผมก็คิดถึงคุณนะถึงคุณหายไปเราก็ยังคิดถึงคุณอยู่
เออ
แต่ทัวร์อื่นเนี่ยเราคิดถึงคุณเอ่อเขาคิดถึงคุณแต่เขาไม่รู้จักคุณนะครับประมาณนั้น
งง
ตกลง
กูก็ไม่รู้เรื่อง
ตกลงกูงงกูงง
ประมาณนั้นรู้รู้สึกแล้วใช่ไหมมุกอะไรก็ไม่รู้
เริ่มแป๊กแล้ว โอ้ my son my son is a civil uh, telecommunication engineering and you
What
เอาไมซอนของไกด์ไงไกด์อะลูกเขาอะ
My son
ไมซัน
Electronic Telecommunication
Electronics and Communication
and อะไรนะ
and Communication
telecom
โดนครับสองคืนเนี่ยมุกบาสเลย
อะไรวะ อะไรวะ
เก็บไปปะ
เฮ้ย communication กับ telecom คนละเรื่องกันนะ
เออใช่ถูกต้องแล้ว ก็ไม่ได้ว่าอะไร
เอาแล้วหัวเราะอะไรวะ ไอ้เป้
กูหัวเราะตัวเอง นี่ต้องซื้อยาแก้ปวดท้องเนี่ยนะ
เอายาถ่ายพยาธิไหม
หัวเราะปวดท้องทุกวันเลย
เอ๊ะผมมองว่าอาจารย์ธนานี่เริ่มดำขึ้นทุกวันแล้วนะ ใส่เสื้อเหมือนกับงูป้องทองเลยครับ
เอา
เอ
เสื้อตำรวจเสื้อตำรวจ
อ จริงเหรอ ตัวนี้ร้อยเก้าเก้าไหม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
เฮ้ย จริงดิ
เอสิบเอ็ด
ไหนดูดิ โอ้ A to Z Sport ตาสมอแหมตาสมอใส่มาตั้งแต่ตอนประถม
ใช่เหรอ
A to Z
นี่เจ้า A to Z
ไม่ร้อยเก้าเก้าบาทหลานนัด
เอเอทูซี
งูบ้องหลา
เอาบ้างล่ะ <laughs> ฟองดอง เอาพอไหม
ครับ
แล้วแว่นอาจารย์จะยากไปไหนนะแว่นแว่น
เอาไหมอยู่อยู่ในกระเป๋าไปดูสิ น่ารักอยู่นะ
อ๋อนึกว่าก้มเก็บสบู่แล้วแว่นตกแตกนะ
เฮ้ย เก็บสบู่ไอเป้มาข้างหลังเลยวันนี้ <laughs> กลัวกลัว
มันเหรอเอ๊ะเออจะอยากแก้ปวดท้องอีกแล้วพอแล้วพอแล้ว
ชึบ